วันนี้นะครับจะมาพูดถึง BM M3 Competition LCI แท้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้รถเดิมก็ว่าสุดแล้วนะครับ แต่ของแต่งคันนี้ เกือบ 2 ล้านมีให้เห็นนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันคือของแต่งจัดเต็มจริงคันนี้มา โฆษณาก่อนนะครับ ตู้เพื่อนผมให้เพื่อนผมหน่อยนะครับนี่สั่งได้นะ มีวิดีโอลิงก์แยกเดี๋ยวขึ้นให้ดูเป็นตู้ใส่จดหมายอย่างดีเป็นเหล็กนะครับ มาแพนมาที่รถเลยดีกว่า ต่อมาเรามาดูรถต่อเลยนะครับ คันนี้ M3 Competition ที่ผมบอก Competition แท้เนี่ยก็คือกระจังหน้าดีไซน์แบบนี้เลยเป็นของ M3 เลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพวกเนี้ยคือใส่เพิ่มนะ เป็นคาร์บอนรอบคันกระจังหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์เตือนเบรกอะไรทุกอย่างมีครบนะครับตาโลโก้ BM แต่งเพิ่มนะครับ สีเดิมรถสีเดิมเป็นสีดำ wrap สติกเกอร์สีเทาสีดำด้านนะครับ ไม่ใช่สีเทานะ อันนี้คือดำด้านนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น BM Laser ด้วยนะครับ เป็นของ BM แท้เลยนะครับ แล้วก็ Daytime เนี่ยเราใส่เป็นสี Yellow นะครับ ก็คือสีเหลือง เดี๋ยว insert ขึ้นให้ดูนะครับ ไฟก็ค่อนข้างสว่างนะครับ ลิ้นด้านหน้าคาร์บอนมีเข้ามาให้ใส่เข้ามานะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นล้อนะครับล้อ M Performance นะครับ แล้วก็ใส่ยาง 275 35 ZR 19 ยางตัวท็อปด้วยปี 2024 ยางใหม่เนี่ยดอกยังหนาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อยู่ข้างในก็คือคาลิเปอร์เบรกนะครับ เป็น M Performance 6 pot จานเบรกเซรามิกนะครับผมจานดูเหมือนจานล้าวนี่เขียนด้วย Make in Germany นะครับ ของศูนย์เบิกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็น KW V4 นะครับ V4 ก็คือมันจะมี V3 V4 V4 คือตัวแพงสุดตัวท็อปสุดนะครับโคตรโคตรสุดเลยคันนี้ แล้วก็ข้างๆเขียนว่า M3 Competition นะครับ แล้วผมพูดอันนี้อาจจะยาวนิดนึง เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูคันนี้ต้องเปิดคันอื่นไม่เคยเปิดเลยนะถ้า FC ดูไม่เคยเปิดคันนี้เปิดให้ดูดีกว่า บอกเลยห้องเครื่องสวยมากนะครับ สวยจริงนะฮะแล้วก็ หูกระจกนะครับ M3 Kevlar คันนี้อะไรใส่ Kevlar ได้ใส่หมดเลยนะครับ นี่ดูห้องเครื่อง โอ้โห เห็นแล้วใจละลาย <laughs> ห้องเครื่องอย่างสวย ห้องเครื่องคาร์บอนนะครับ กรอง Eventuri แสนกว่าบาท140,000นี่กรอง Eventuri นะครับแสนกว่าบาทมี 2 ตัวนะครับ ฝาเครื่องนะครับคาร์บอนแล้วก็ค้ำก็เป็นคาร์บอนนะครับ สวยมากสวยมากจริงห้องเครื่องสวยมากแบบเปิดฝาเครื่องแล้วแบบรถแม่งโคตรสวยนะครับ อ่ะ ห้องเครื่องเสร็จแล้วมาดูด้านข้างต่อ ผมเปิดทิ้งไว้เลย ให้ดู กล้องนะครับ ด้านข้างทุกอย่างมีครบกุญแจ comfort ล็อกรถเปิดรถมีให้หมดนะครับแล้วก็หลังคาเป็นคาร์บอนนะครับนี่สวยมากหลังคาคาร์บอนนะครับมีครีบมีอะไรด้วยนะครับสวยจริง ข้างหลัง fitment หลังสวยมากนะครับ ลืมพูดลิ้นด้านข้างใส่มาเพิ่มด้วยนะครับ ข้างหลัง fitment หลังสวยมากประมาณนิ้วครึ่ง2นิ้วสอดนะครับใส่ยาง285 30แม็กขอบ20นะครับข้างหน้าแม็กขอบ19ข้างหลังแม็กขอบ20คาลิเปอร์เบรกเหมือนเดิมด้านหลังนะครับเป็น one pot นะครับแต่จานเบรกเป็นเซรามิกนะครับจานเบรกนี่แพงมากนะครับ ก็น่าจะเกิน 400,000 แล้วมั้งพวกเซรามิกแล้วก็ช่วงล่าง KWV4 ก็เกือบ 300,000 แล้วครับ ยังไม่หมดสปอยเลอร์หลังนะครับเป็น ducktail เป็นคาร์บอน diffuser หลังอันใหญ่ๆนะครับเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ท่อนะครับ เป็น IPE ทั้งเส้นถึง cat หน้าเครื่องเลยนะครับเป็นท่อ IPE นะครับทำมาครบจบทุกอย่างข้างหลังติดโลโก้ M3 Complex นะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับฝาท้ายนะครับก็ทำเป็น manual อยู่ปกตินะครับเพราะคันนี้เป็น M3 รถย้ายของนะครับที่เมื่อกี้ผมเกริ่นยังไม่ได้เกริ่นข้าวว่าคือเป็นรถ M3 ย้ายของมานะครับเป็นรถย้ายของ ของสัมภาระก็วางได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีไปข้างนอกต่อผมก็เลยมีของใช้ส่วนตัววางไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้ที่เด็ดอยู่ข้างในอีกมีอีกนะข้างในเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง โอเคอันนี้เราไปดูด้านในกันผมให้ตากล้องอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่า เบาะเราจะให้ดูไฮไลท์ของเบาะนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะ bucket seat นะครับสวยๆอย่างนี้เลยสั่งมาเพิ่มนะครับซื้อมาเพิ่ม M3 มีไฟด้วยนะอันนี้คือมีไฟแล้วเป็นเบาะคาร์บอนนะครับข้างหลังแผ่นหลังเนี่ยเดี๋ยวเรา insert รูปขึ้นให้ดูแผ่นหลังจะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวตากล้องขึ้นมาในรถเลยก็ได้ครับมา ถ่ายในรถนะครับ จะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่ร้อนผมเปิดฝากระโปรงหน้าไว้อยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราไอ้นี่ไว้เราถ่าย insert ห้องเครื่องอย่างสวยไว้นะครับ เรามาดูนะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ curve เป็น LCI แท้นะครับก็มี multifunction ตัวนี้ก็ display เปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนได้โหมดการขับก็ที่บอกนะครับมี3โหมดนะครับมี โหมดนี้มีสปอร์ตมี Sport Plus แล้วมี Comfort มีโหมดสปอร์ตมี Sport Plus แล้วก็มี พวงมาลัยปรับเป็น Comfort หรือเป็นสปอร์ตได้เบรกก็เป็น Comfort หรือเป็นสปอร์ตได้ช่วงล่างนะครับ KWV4 ที่เมื่อกี้ก็เรามาปรับเล่นตัวนี้ได้หมดนะครับแอร์เป็น dual zone 2ฝั่งนะครับแยกซ้ายนะครับผมประมาณนี้ข้างหลังด้วยเป็น3โซนนี่หว่ามีข้างหลังด้วยเป็น3โซนภายใน interior นะครับเป็นสีส้มนะครับ คู่กับเบาะตัวนี้ที่เขาทำออกมาให้มันเหมาะกับข้างหลังที่เป็นภายในสีส้มนะครับ belt นะครับเป็นโลโก้ M belt เป็น belt เส้น M นะครับ แล้วก็ที่เหนือจากนั้นข้างในเนี่ยก็คือที่บอกก็คือ interior ด้านในเป็นคาร์บอนทั้งหมด หัวเกียร์ M นะครับ ปรับระดับการขับของกระชากของตัวรถได้3เลเวลนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันเพิ่ม ต่อมามาดูเรื่องของพวงมาลัยก่อน พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย LCI 2 นะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ Paddle Shift นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ มีโหมด M1 M2 นะครับให้เล่น เบาะ Memory Seat 2ตำแหน่งมีให้นะครับ เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ มีเปิดไฟหน้าแบบ Adaptive ด้วยนะครับ ออโต้อัตโนมัติ ตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว มีปุ่ม SOS อยู่นะครับ แล้วก็มีภายในนะครับ interior ภายในเป็นคาร์บอนนะครับ ทั้งหมดนะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ ตรงกลางด้วย ตรงกลางก็เป็นคาร์บอน แล้วก็กดเปิดออกมาปุ๊บก็มีห้อง Wireless Charging นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ปุ่มไอได้ต่างๆนะครับ ก็สามารถเล่นจากปุ่มนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบสัมผัส touch screen นะครับ Radio Multimedia โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ลองเล่นได้นะครับ แต่ Navigator ยังไม่มีนะ ประมาณนี้ แล้วก็โหมดการขับนะครับ ก็คือมี R มี N มี D แล้วก็มี P นะครับผม แล้วก็มีปิด Engine Start Stop มีเปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า ตัวนี้กล้องรอบคันนะครับ เป็นกล้อง 3D View นะครับผม 300 Camera View แล้วก็มีปิด VSA มีโหมด M โหมด M ครับ นี่จะเป็น road ถนนหรือว่าจะเป็นสปอร์ตก็ปรับได้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เปลี่ยนนี่แบบนี้เลยสวยๆ เป็นหน้าจอเปลี่ยนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น road ธรรมดาไปก่อน แล้วก็มีเปิดเสียงท่อ มีเบรกมือไฟฟ้า มี auto brake hold แล้วก็มีที่วางของอีกเล็กๆน้อยๆตัวนี้ แล้วก็มี USB Type C แล้วก็ตัวนี้คือ CSL สติกเกอร์ ถ้าอยากเอาไปติดก็ติดได้นะครับ กรอง CSL ของพวกอินเตอร์ครับ อินเตอร์ CSL ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูfeeling การขับที่ถนนอาษาให้นะครับ ว่าเป็นไงไป อันนี้นะครับ ผมมาลองที่อาสาที่เดิมวีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง M3 S58 เครื่อง 3.0 ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับ twin turbo แล้วก็ แรงม้าเนี่ย 510 แรงม้าเลยนะครับ เกียร์ผมไม่ชัวร์ว่าเป็น 8 speed หรือเปล่านะครับ โอ้ยรถมอเตอร์ไซค์คันหน้าสวยมาก <laughs> โอเค นี่ ผมอยู่โหมดธรรมดา ผมลองปรับเป็น M1 ให้ เราจะตั้งเป็นสปอร์ตแล้วก็เป็น Sport Plus นี่ได้ยินเสียง backfire อย่างชัดเจน ลองเหยียบให้ดูนะครับ หลังอาจจะติดเบาะนิดนึงนะครับ ระวังนะครับ แต่ก็ โอ้โห โอ้ เนี่ย โอ้พอครับเดี๋ยวเกิดดราม่าลองให้5เกียร์พอ มันมากนะครับเสียง backfire ออกอย่างชัดเจนแล้วก็รถดึงแบบเบาะตัวเนี้ย bucket seat ตัวเนี้ย confirm ว่าแบบค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าแบบล็อกตัวเราแบบอยู่แน่นอนเลยอ่ะแบบกระชับแบบไม่ดิ้นออกจากเบาะเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างสปอร์ตนะครับยางหน้า19ข้างหลัง20ก็ค่อนข้าง support ออกมาค่อนข้างดีไม่กระด้างเลยนะครับทำให้ support เราต่อถนนได้ดีครับความเร็ว140 150 160นิ่งนิ่งนิ่งสบายสบายได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเหยียบนิดเดียวอ่ะรถมันพุ่งมากเสียงแบบเร้าๆมากนะครับแบบข้างนอกแบบชัดเจนเพราะว่ารถคันนี้เก็บเสียงดีเมื่อพอสมควรเหมือนกันเนี่ยความเร็ว100เนี่ยดูตัวเลขขึ้นผมขับแบบธรรมดานะ เนี่ย120โอ้โหแบบดีมากดีมากโอ๊ยทำไมมีควันด้วยอ่ะโอ้ยหมอกและควันโอ้ควันจางๆ <laughs> โอเคนี่เบรกดีนะเบรกเซรามิกผมเหยียบยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะแต่แบบขอลองกดแรงนิดนึงไม่มีรถหลัง โอ้ เบรกโคตรนึบเบรกโคตรนึบเสียง backfire นี้ชัดเจนจัดๆเลยนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์ 31,000 กว่าๆกิโลนะครับเป็นรถย้ายของนะครับถ้าอยากดูมาดูได้แถวพุทธมณฑลสาย2ผมจะจอดไว้ที่พุทธมณฑลสาย2ลองเหยียบไง3เกียร์พอ โอ้โห ตอนเบรกเกียร์นี่แบบวับโคตรมันอะ อ่ะพอแค่นี้พอเดี๋ยวเกิดดราม่า โอ้ยมันมากครับสนุกมากมีอาการท้ายดิ้นนิดนึงด้วยนะแบบได้แก้ขัดได้แก้อะไร feeling BM สาวก BM Beamer มันอย่างเงี้ยแหละ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับรับซื้ออัปเดตเดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมรูปภาพนิ่งจะอยู่ในเพจนะครับหรือจะขายอย่างเดียวก็ได้หรือจะ มาซื้ออย่างเดียวก็ได้นะครับรถอยู่แถวพุทธมณฑลสาย2ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้ขอบคุณมากครับนี่โอ้โหคันหน้าเผาไก่ย่างเลยไงวะนั่นรถควันขาวเลยเฮ้ยรถกระบะควันขาว นะอ๋อมันรถกระบะควันขาวรถเสียมั้งน่ะ เนี่ยรถเสียแล้วควันขาวโบ๊ะ เทอร์โบหลุดแน่เลย บ๊ายบายสวัสดีครับนี่ โอ้โหเจอน้ำ ขับสนุกจริงครับ โอ้โห140นิ่งๆสบายๆปล่อยมือขับเนี่ย โอ้โห สบายเลย ดีดีรถแม่งดีจริงวะ บ๊ายบาย